สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ เตยก็จะมาเมาส์มอยตามประสาสาวๆนะคะ รวมไปถึงการบอกเคล็ดลับในการดูแลรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณของเตยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะที่ถามเตยเข้ามาว่าเอ๊ะช่วงนี้ผิวพรรณดูสดใสขึ้นนะไปทำอะไรมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเตยเคยมีปัญหาในเรื่องของผิวพังผิวสิวฮอร์โมนนะคะ ซึ่งเวลาเป็นรอบเดือนเนี่ยผิวก็จะเป็นสิวแบบเม็ดใหญ่ๆขึ้นหลายเม็ดมากๆ คือเจ็บระบมไปทั้งหน้านะคะ จนเตยได้มา ทดลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ นี่ Angena ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เตยได้ทดลองทานมาแล้ว 7 วันเนี่ย คือไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้อ่ะทุกคนอ่ะซูมดูผิวใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ยังเป็นรอบเดือนอยู่ด้วยนะ คือผิวมันใสขึ้น ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ไม่เป็นสิวหนักเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะแล้วดูหุ่นฉันสิ ตอนนี้คือยังเป็นประจำเดือนอยู่นะทุกคน คือพุงที่เคยป่องจากแบบเมื่อก่อนป่องเยอะมากอะตอนนี้คือมัน แบนราบขึ้นแล้วนะคะ ต้นขาที่แบบเคยเป็นเซลลูไลท์หนักๆเนี่ยคือ ตอนนี้คือดีขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าสารสกัดหลักๆของ Angena เนี่ยเขาก็จะเป็นสมุนไพรนะคะทุกคน ก็จะมีกระชายขาว ขมิ้นชัน พริกไทยดำ เกรปฟรุต แล้วก็ มะขามป้อมนะคะ ซึ่งมันดีมากๆนะทุกคน เตยอยากแนะนำเลยจริงๆนะคะ ใครที่อยากดูแลตัวเองแบบง่ายๆเลยนะคะ ลองไปหาซื้อมาทานกันดูนะคะ Angena ค่ะ